ถูกฝังอย่างไม่เรียบร้อยพอฝนตกน้ำซอะหน้าดินก็เลยทำให้เราพบศพกับคุมกับผมต้องสอบปากคำคุณว่าทำไมถึงมีศพในทุกที่ที่คุณเขียนไว้ในบทว้าอย่าไปซื้อศพจากสับเลอรอมาเข้าจ่าแฮมมอร์ครับคือมันก็ไม่มีทางอื่นแล้วพี่แผมมันเหมือนจริงด้วยนะพี่อยากได้เหมือนจริงไม่ใช่เหรอถ้ามึงไม่เอาก็แล้วแต่นะเว้ยมึงถ่ายไม่เสร็จตามสัญญา มึงโดนปรับซวยหนักกว่าเดิมว่าที่จิตแพทย์จะเข้ามามีส่วนร่วมก็คุณจะต้องสงสัยว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการปดางจิตแล้วทําไมฆาตกรฆ่าด้วยวิธีนี้ครับคนร้ายอาจจะไม่ต้องการที่จะเห็นใบหน้าของผู้ตายอีกแล้วค่ะกูไม่ดีป่าถ้าตายรู้เรื่องนี้นะพวกมึงตายกูเอาตายผมจะรีบปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุดเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ที่แย่คือคนที่ตายและเป็นคนในกองที่ผมรู้จักทุกคนแล้วนี่มันก็ยิ่งชัดไงสารส่งที่เหมือนกันทุกอย่างมันชี้มาทีุ่คนเดียวบอกแล้ว่าผมไม่ได้ทำผมจะฆ่ามันฆ่ามันให้ตายตรงนั้นเลยสตรีมล้วที่โมโนแมสเท่านั้น